พามาชมห้องชุดขนาด 33.8 ตารางเมตร จากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินนะครับ ห้องชุดใหม่ ห้องนี้อยู่อาคาร 21 ชั้น 4 นะครับ ขนาด 33.8 ตารางเมตร แต่งด้วยโทนฟ้าน้ำเงินนะครับ ฟ้าพาสเทลนะครับ เรามีผ้าม่าน มีโซฟา มีพรมให้เช่นเดิมครับ ทุกห้องจะมีสมาร์ททีวีนะครับ ดู YouTube Netflix Spotify นะฮะ ความบันเทิงแบบทันสมัยเช่นเคยครับ มีพรมให้แบบนี้สบายเท้านะครับ ห้องนี้โล่งโปร่งสบายนะครับ หลายห้องเราแต่งเหมือนกัน จนลูกค้าคิดว่าเป็นห้องเดียวกันไม่ใช่นะครับ คนละห้องนะฮะ แต่เราแต่งสไตล์นี้ มีตู้เย็น 5.5 คิวให้ลูกใหม่เลยนะครับ มีโต๊ะเขียนหนังสือขนาดใหญ่ เก้าอี้พลาสติกอย่างหนาให้แบบนี้นะครับ ทำพื้นใหม่นะครับ ยาแนวใหม่ทั้งห้องนะครับ เปิดประตูไปก็จะเป็นห้องนอนนะครับ 3.5 คูณ 3.5 เมตร มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้แบบนี้ครับ มีเตียงนะครับ เหล็ก 5 ฟุตนะครับ พร้อมที่นอนสปริงเป็นที่นอนหนังนะครับ เตียงเหล็กหนาพิเศษแข็งแรงแน่นอนครับ มีผ้าม่านกันแสงแบบนี้นอนวันหยุดยาวๆได้แสงไม่เข้าแน่นอน แอร์ครับ ห้องนี้เป็นแอร์ซัมซุงนะครับ 12,000 BTU เย็นสบายทั่วห้องแน่นอนครับ เพราะว่าห้องขนาดไม่ได้ใหญ่มากนั่นเองนะครับ เปิดประตูออกไปครับก็จะเจอ ห้องเขียนหนังสือห้องทานข้าวเมื่อสักครู่นะครับ แพนมาทางขวาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ หน้าห้องน้ำก็จะเป็นโต๊ะนะครับ ชุดโต๊ะเครื่องแป้งสีเทาแบบนี้นะครับสำหรับ ผู้เช่าที่เป็นผู้หญิงนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์ มีสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างหน้า มีกระจกนะครับ มองให้เรียบร้อยนะครับ มี shower นะครับ ฝักบัวให้เรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำก็กว้างพอสมควรครับ และที่สำคัญคือทุกห้องมีระเบียงแบบนี้นะครับ ปูกระเบื้องสีเทาให้เรียบร้อย ไว้ซักล้าง ล้างจาน ซักผ้าตากผ้าได้สะดวกมากเลยครับ ห้องนี้เนี่ยพิเศษมาก วิวสวยมากนะครับ อากาศเปิดๆเนี่ยเราสามารถที่จะมองวิวทะเลได้ด้วยเดี๋ยวลองเปิดไปดูนะครับ นี่ด้านนั้นคือทะเลนะครับ แต่ช่วงนี้อากาศปิดแล้วก็ต้นไม้บังนิดหน่อยนะครับ ตรงนั้นคือทะเลเลยนะฮะ อยู่ชั้น 4 ครับ อากาศโล่งโปร่งสบายแน่นอน ไม่ร้อนนะครับ ถึงแม้จะอยู่ชั้น 4 เพราะว่าเรามีหลังคาข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับห้องชุดขนาดมาตรฐาน 33.8 ตารางเมตร กับเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินนะครับ จะซื้ออยู่เองหรือซื้อปล่อยเช่าทำธุรกิจก็ดีครับ